สวัสดีค่ะพี่น้อง เสียงกันตาแหล่มาก สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนสวัสดีแม่ๆแล้วก็
เพิ่งรู้เหรอ
FC ทุกคนนะคะ สิพามาไถนากับพี่น้องเดี๋ยวสุดคุณแม่มารานะคะ แล้วก็วันนี้ใส่ผ้าถุงด้วย
ผ้าถุงก็ขาดดากค่ะพี่น้อง
<laughs> กะทางนี้
ใส่ผ้าถุงมาไถนาค่ะ
ดีแต่ยังมีสลิปไม่งั้นเห็นหมด
เอาไปใส่แนวแตบมามันนี่นาแต่เก่าดูใส่แนวแตบนะคะ มันนี้มาในลูกสีขาวค่ะ
อีเผือกหัวควัน
<laughs>
โอ้ยยุ่มยุ่ม
ไอ้ดำ มาเป็นแม่ก้องให้หนูเด้อมันนี่
ดำ ดำ
มาถ่ายคลิปให้สาวเอื้อยแน่
พี่น้องใส่ดำเป็นมือกล้องให้ในการไถนาค่ะ วันนี้มาในลูกผ้าถุงนะคะขออนุญาต
ระวังผ้าถุงเหี่ยนะคะ เวลาไถนาไป ผ้าถุงเหี่ยก็ห้ามเก็บนะคะ
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยค่ะ
ไม่เหียบอกต้นหนูเหน็บเหน็บที่จอเลย
ไปที่อ้ายปลารถไถนั่นน่ะแหล่นเอาสินบ่
แน่นอน เอาไอ้ดำตายแล้ว ไอ้ดำตายแล้ว ตายอะไรได้ ตายอะไรได้
มันบ่ได้ไถนาแล้วมันเมื่อย มื้อน่ะป้าหมอไถได้หลายไร่เติบได้มื้อนั้นก็ได้
สิมาไทยนะพี่น้องเอ้ยไทยนากับพี่รอดปลอดถึงไทยไปเมื่อกี้ที่เกือบตาย
เกือบบ่แล้วไร่
เกือบไปแล้วให้นี่ก็ให้บอดีนะ
ฮอด10อยู่บ่
ให้แล้ววะ
เด็กแต่ก็ลงให้หลุม
มันมาน้อยปวดบอก พยายามแล้วมัน
มันบ่น้อยโพดบ่
ไอ้ดำ
น้ำ
เป็นไม่กล้าให้หนูแน่
มันได้ยินมันบ่จัก
คุณเอาอารมณ์ให้ร่มได้โนสุดท้าย สิรอดปะเด้ จะรอดไหมคะพี่น้องคะมาลุ้นน้ำกันค่ะ
ย่านเซยแต่ผมอยู่
รถบัวบักแขกนะมันต่ำ หมอผู้สูงแหละจนจะก้มใจ แล้วหันนั่นน่ะเพียง
แล้ว โอเคค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวไปดูน้ำกันค่ะ ข่อยก่อน พี่น้องเอาสิไทยนาก่อนเร็วๆๆลูกมา โอ้สิตายได้ดามนี่ก็ได้เร็ว พี่น้องใส่ไอ้ดำเป็นมือกล้องให้นะคะ เอาจับค่ะ ยางกลับมาพี่ พี่กลับมาค่ะ ยางยอมนะ
มาชุดใหม่บ่นี่
มาด้วยกันนะคะ จับด้วยเลย
บ่กลางบ่คันลมนี่
งาม
ระวังนะมันสิกินกลัวนะ
ถ่ายที่กระดาษกับถ่ายไปด้วยว่า
เฮ็ดดีๆใช่ไหม
เอาเป็น มาเอามา
เป็นดี
<laughs>
แดงไปแล้ว โอ้ยซอ น่าเสียดายขาเด้สีดำเลยเนาะบ้าน มาล่อถ่ายันเพิ่นเอาไปบ่ได้พี่น้อง จะได้ รู้โตนแต่ขานางเนาะ แหล่ไปแล้ว เอวเอวเอวดูสิเอวนะ เอวฮอนฮอนดูหลาย ได้ผมมาใช้
เจเอามาเจอำมาลาเอาให้ อำมาลากากีสวยแล้วก็รวยมาก
คันนั้นน่ะตอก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 ได้บ่ได้ไว้บ่ได้แห้งได้ลิงน่ะ ทายเอาแน่คันนั้นก็ได้
มีสองคัน
เออ
เปิดปัน เจสายแดกเดือปะลุง
คือทราย มาซอย ให้มันแล้วคาบเที่ยง ผู้ที่คากบ่ซ้ำเนี่ย
ดีค่ะ
อืม อ้ายอ้าย
<laughs>
สีปากน่ะยังบ่ตกเนาะ แดงคือเก่า
มีห่อเด้
มียี่ห้อ
มี
ยี่ห้อ
ห่อ
ยี่ห้อ
ของมีห่อ ก็เลยบ่ตก
มียี่ห้อ
อ่ะคือบ่โดนบะ
บ่ ลมก็คอยอยู่ใกล้ๆดู ห้วย เป็นบ้าแล้วนะมานั่งตากแดด
เว้ยเจ้าแหละ เขานั่งกากระเจาะ ลำบะลังแบบ เราดูกันนะ ถ้ามันหล่มเนี่ย กระจ่องล่มทับ กระจกลมทับข้างลงมาแค่ ตาย เพื่อนแต่งแต่งแต่งแต่ขี่รถไวไวไปเลย สมมุติหนึ่งได้อยู่หาไห้ไปเลย เพราะว่ามันเร็ว มันช้า ก็ธรรมดาอยู่นะปลุงเอ้ย เล่งเป็นเล่งมันว่ะ ยกขึ้น ยกขึ้น
มันยังมึง
โอเคค่ะ พี่น้อง นอกจากเขาขึ้นมาแต่ไถนาเนาะก็มาถ่ายคลิปคุณอาวถ่ายต่อค่ะ ใส่สุดมานี่นะพี่น้อง โคตรเลยอ้าย ภูมิใจที่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ ขอบพระคุณแม่ๆทุกคนนะคะ ที่ชื่นชอบค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดีอยู่เอาขึ้นมาซอย
ฮะ
เอาขึ้นมาซอยดีอยู่
ดีค่ะ
เออเอาเลยเลยก่อนกินก่อน
พี่น้องขออนุญาตหมุนกล้องนะคะ ทางนี้กำลังกินส้มบักต้องตำบักต้องค่ะพี่น้องค่ะ แล้วค่อยไปแจมนะคะ เนาะ ส่วนทางนั้นก็คือแฟนของน้องแคทนั่นเองค่ะไถนากับไอ้ดำค่ะ ไอ้ดำกับการขจองยางตาม อันพัฒนาตาม ฐานไทยค่ะพี่น้องค่ะ
ลบนะ
จะซิซิ่งไปใส่ จะสิฟ้าซิ่งไปใส่ โอ้ย ไถนาเกือบบรอดค่ะพี่น้องเลยนะอีก6กล่องค่ะพี่น้องค่ะ6กล่องกับน้องดำก็จะไถ น่าจะน้องดำไถนะคะ เพราะว่าน้องดำยังไม่มีคลิปลงค่ะ สาวเอ๋ยก็แย่งก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
สู้สู้
สู้ๆค่ะ คุณอาสู้ๆค่ะ ไม่ได้แต่งตัวมาให้กำลังใจ <laughs> โอ้ยอย่าขัวอย่าของดิ แต่งตัวมาให้กำลังใจได้แต่งตัวมายั่วก็ได้ค่ะเนี่ย มาสิไปป้อนให้เนี่ย เนี่ย
สดเบิ่งอะ
แซ่บอ่ะ แซ่บเอ้ย ไปแซ่บๆหนึ่ง ตำมะกองโคตรแซ่บเลยครับพี่น้อง คุณอาตำแซ่บอะไร แซ่บ เอาบ่สิป้อน เอาบ่ จอดซะก่อนสิป้อน <laughs> คุณอามาแม่ป้อนสุดที่รักเด้ พอได้แฮงไถนาแหม จอดซะก่อน มากินจักคำนี่ โอ้ย ป้อนอีก ป้อนอีก มาค่ะ <laughs> เออ แซ่บได้ แซ่บอีหลีได้ โคตรแซ่บเลย แซ่บบ่ เมียอันสุดที่รักเจ้าตำ สุดที่รักเจ้าตำ อุ้ย แซ่บคือหยังนี่ โอเคค่ะพี่น้อง มานี่ก็ขอเก็บบรรยากาศแบบนี้นะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเบิ่งโฆษณาให้จบแล้วก็ฝากดูคลิปให้จบด้วยนะคะ ขอบพระคุณแม่ๆ แล้วก็ FC ทุกคนที่ชื่นชอบค่ะ คลิปหน้าพบกันอีกค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า